ภูมิใจไทยรัฐมนตรีว่าการ4กระทรวงพรรคพลังประชารัฐรัฐมนตรีว่าการ2กระทรวงพรรครวมไทยสร้างชาติรัฐมนตรีว่าการ2กระทรวง
เริ่มต้นเลยคือบอกว่าพรรคนี้เอาไปเท่านี้คือตัดเค้กแบ่งกันถามว่าประชาชนอยู่ตรงไหน
โกหกซ้ำซากคือตอนนี้ผมวัดได้อย่างเดียวภูมิธรรมเนี่ยล้มละลายทางความเชื่อถือแล้ว
หนึ่งที่นั่งอาจารย์พรชัยเคยเห็นไหมบอกโควต้ารัฐมนตรีตั้งแต่ตอนยังไม่โหวตนายก
คืออย่างนี้ ผมย้อนกลับไปนิดนึงนะ งานนี้ภูมิธรรมเสียคน ที่ประกาศไปตลอดเวลาขอโหวตก่อน
ยังไม่คุยเรื่องโควต้า
ยังไม่คุยเรื่องโควต้านี่มันย้อนแย้งมันชัดๆอยู่เลยแล้วภูมิธรรมจะเอาหน้าไว้ตรงไหน ผมเป็นภูมิธรรมเนี่ยผมไม่ขอรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วลาออกจากสสปาร์ตี้ลิสต์แล้วไม่เอา
อาจารย์ผมว่าอะไรที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เรื่องเล็กแล้วตอนนี้
คุณโกหกซ้ำซาก คืออย่างนี้คุณวราวิทย์ทำไมนักการเมืองเนี่ยมันกล้าโกหกซ้ำซากเหลือเกิน นึกออกไหมอาจารย์นึกออกไหมผม
ค่ะ
โอ้โหแบบอะไรกันนี่
คือ อยากจะให้เปรียบเทียบตอนที่ทางพรรคก้าวไกลเขาจับมือกันเป็น312เสียง8พรรคเนี่ยสิ่งที่เขาบอกกับประชาชน MOU ที่ออกมาเนี่ยคือเขาจะทำอะไรเขาจะแก้ปัญหาอะไร1 2 3นโยบายอะไรที่เขาจะมาทำมันไม่มีการพูดถึงเรื่องการแบ่งกระทรวงกันเลยแต่อันเนี้ยเริ่มต้นเลยคือบอกว่าพรรคนี้เอาไปเท่านี้คือตัดเค้กแบ่งกันถามว่าประชาชนอยู่ตรงไหนในการที่เขาตกลงกัน11พรรคเนี่ยประชาชนอยู่ตรงไหนเขาไม่ได้บอกเลยว่าปัญหาจะแก้เรื่องอะไร1 2 3แต่บอกว่าโควต้ามันจะเป็นแบบนี้ซึ่งประชาชนดูแล้วคงปวดใจนะคะว่าไอการที่จัดตั้งรัฐบาลได้แล้วเนี่ยประชาชนมาทีหลังประชาชนจะได้อะไรเอาไว้ก่อนแต่พรรคจะได้อะไรคือขึ้นมาก่อน
อาจารย์ตอนก้าวไกลเขาก็คุยนะ14+1
อันนั้นก็คือมาทีหลังนะคะแต่ MOU เนี่ยไม่มี 14+1 นะคะใน MOU ไปดูได้เลยนะคะว่าเป็นการรวมกันเพื่อที่บอกว่าจะทำอะไรบ้างนะคะจะเอานโยบายต่างๆมามัดรวมกันแล้วก็
อ๋อโอเค ครับ
จะเริ่มต้นทำอะไรเป็นอันดับ1 2 3 4 5แล้วจะไม่ทำอะไรเป็นอันดับ1อันดับ2เขาจะบอกหมดเลยซึ่งตรงนี้ประชาชนเขาถึงได้มีความรู้สึกว่าโอ้พอบอกออกมาแล้วเนี่ยเขาชื่นใจว่า
ใช่ ครับ
ประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์จากการรวมตัวของพรรคการเมืองต่างๆ
อาจารย์ผมแก้แทนเพื่อไทยนะครับในแถลงการเขาบอกว่าทุกพรรคบรรลุข้อตกลงจะนำนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่หาเสียงไว้มาเป็นนโยบายหลักเช่นดิจิทัลวอลเล็ตที่ดินทำกินขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ600ภายในปี
ค่ะ
2570 เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 เกณฑ์ทหารโดยสมัครใจเพิ่มราคาพืชผลทางการเกษตรแก้ปัญหาความขัดแย้งและสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้กัญชาทางการแพทย์และสุขภาพ และจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นป้องกันการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบและยังคงไว้ในส่วนของหมวดที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เขายืนยันครับอาจารย์ว่า
ท้ายเรื่องเลยค่ะถ้าเผื่อว่าเราดูแผ่นแรกไม่มีนะคะมาในแผ่นที่2ถึงจะมีว่าจะทำอะไรแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเสริมอาจารย์พรชัยนิดนึงที่คุณภูมิธรรมพูดว่าสิ่งแรกเลยเราจะต้องยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่จะต้องจัด
เขาจะเอา
สสร
ทำสสร
ครับ
ในนี้เหลือแค่แก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญไม่มีการยกร่างไม่มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นั่นก็แปลว่าอะไรคะสิ่งที่ได้สัญญาในครั้งแรกที่ต้องข้ามขั้วแล้วจะทำนู่นทำนี่ไม่ทำแล้ว
ไม่มีข้อความนี้ เริ่มติดล็อกแล้ว
เริ่มลดระดับลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆลดลงไปจนกระทั่งเหลือแค่แก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นประชาธิปไตย
ลดสเปค
เลยไม่รู้ว่า
มากยิ่งขึ้น
จะยึดแถลงการฉบับไหนเป็นฉบับล่าสุด คือฉบับก่อนหน้านี้จะเขียนเอาไว้ชัดเรื่องแก้ รัฐธรรมนูญผ่านการทำประชามติจะให้ครม.มีมติตั้งแต่การประชุมครั้งแรกแต่พอครั้งนี้เหลือคำว่าและจะแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นผมสังเกตตอนแถลงข่าวช่วงท้ายผู้สื่อข่าวพยายามจะถามย้ำเรื่องนี้เพราะว่ารายละเอียดมันหายไปเยอะครับตรงนี้สสรมาจากการเลือกตั้งไหม เหมือน พยายามจะปิดประชุมปิดการแถลงข่าวอย่างรวดเร็วอ่ะมีสะกิดสะกิดขึ้นพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คืออย่างนี้ อย่างที่ท่านอาจารย์บอกเนี่ยมันเป็นการ โกหกซ้ำซาก
ครับ
แล้วผมว่าถ้าเขียนอย่างนี้แล้วเนี่ย มติของคณะรัฐมนตรีครั้งแรกจะไม่มีการเสนอเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยสสร
อาจารย์ไม่เชื่อแล้วเรื่องนี้
ผมไม่เชื่อแล้วเพราะถ้าเขียนอย่างนี้ผมไม่เชื่อแล้ว ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งทำไมจะต้องมีบอกตำแหน่งกันก่อน คนนั้นกี่ตำแหน่งกี่ตำแหน่งนะท่านอาจารย์มันเป็นอย่างนี้คุณวราวิทย์ มันเป็นตรงที่ว่าไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน นึกออกไหม ถ้าสมมติไม่บอกต่อหน้าสาธารณชนเนี่ยเดี๋ยวพอเลือกไปแล้วไปตกลงภายหลังแล้วเนี่ยเฮ้ย
อ๋อ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคุณได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยไม่ให้ตามที่ตกลงเพราะฉะนั้นไอ้นี่แสดงว่าพรรคร่วมทั้งหมดไม่ไว้ใจเพื่อไทยเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องประกาศให้สาธารณชนรู้ข้าพเจ้าได้กี่พรรคกี่ตำแหน่ง
พอถึงเวลาถ้าผิดไปจากนี้เนี่ย
อย่างไร ใช่
ถ้าจะเบี้ยวถ้าจะถอนตัวถ้าจะอะไรกันมันจะได้
ไม่ได้ คือชัดเจนอยู่ตรงนี้แต่เรื่องกระทรวงอะไรเนี่ยว่ากันทีหลังไม่เห็นแต่อย่างน้อยที่สุดตำแหน่งมันต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นมันสวนกับทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ภูมิธรรมพูดนะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติความเชื่อถือที่ล้มละลายเนี่ยภูมิธรรมต้องเป็นคนที่ถูกความเชื่อถือที่ถูกล้มละลายมากที่สุด
ครับ
ในพรรคเพื่อไทยอะมากกว่าหมอชลน่านแล้วตอนนี้
ตอนนี้ใครจะรับบทหนักมากกว่ากันมันจะวัดกันได้เหรอครับอาจารย์
คือตอนนี้ผมวัดได้อย่างเดียวภูมิธรรมเนี่ยล้มละลายทางความเชื่อถือแล้วเพราะอันนี้มันสดๆร้อนๆเลยคือเรื่องการมีตำแหน่งเรื่องรัฐมนตรีแล้วประกาศต่อหน้าสื่อมวลชนวันนี้
เพราะว่าเวลาอธิบาย พี่อ้วนภูมิธรรมก็จะเป็นคนที่พูดเรื่องนี้มากที่สุดว่ายังไม่ได้คุยเรื่องเก้าอี้ครม.สุดท้ายมันก็ชัดเจนถ้าไม่อย่างนั้นไม่มาคุยกันแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แต่ถ้าไม่คุยกันแบบนี้ก็ไม่จบใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้314หรือเปล่า
คือถ้าไม่จบไม่เป็นไรแต่คุณไม่ควรพูดอย่างนั้น คุณไม่ควรพูดบอกว่า
พอไปพูดล็อกไว้ไม่คุยก่อน
เราไม่คุยเรื่องนายกก่อนเพื่อประเทศชาติเพื่อแก้วิกฤตของประเทศเพื่อสลายขั้วพูดซะอย่างดีงามเลยแล้วผลสุดท้ายคุณไม่ทำอย่างที่พูดเลยสักข้อเดียว
ครับ ครับอ่ะ